ผู้แพ้นะครับพลิกแพ้มาครับ
ไม่ฮึดเลย ฮึดได้หน่อยมวยทำยกสี่ไปรับทั้งยก
ศิลาเพชร ปอเพชรไข่แก้วได้นับ8ยก
ไม่ ยก
2
ไม่ฮึดไม่ขวางเลย
ไม่รู้พี่แต่ว่ายก5ก็มันเป็นต่อ 4-5-1 แล้วไปโดนแข้ง3ดอกนะเรียบร้อยเลยครับ
แล้วยกห้าไปวืดดอกนั้นได้ไง
ไปพูดโดนแข้งไปมาเลยข้ามเลย
บอกให้ดัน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  เอาน้ำไม่กินนี่ครับ
น่าเสียดายนะจะกินเยอะ
มวยมันไม่น่าแพ้ นับก็นับเราเขาวิ่งไปมุมเราเขาก็นับ10แล้ว
จะพลิกแพ้มาก็
นิดนึง
ซึมๆหน่อยครับ
ยกห้า
ไปวืดลูกนั้นแหละพอวืดปุ๊บเข้านี่
ไม่รับไม่วืดมันก็นั่นแหละ ไม่ไหวเลยมวย
ยก4รับไป
ยกสี่รับมากไปเขาใจอยู่ยกสี่มันไม่ขวางยกห้ามันยังตั้งได้
ครับ ยก 5ตั้งได้แล้วครับ
ไม่จบแล้วไม่จบแล้วขอโทษกันขอโทษกันพี่น้องกันพี่น้องกัน พี่น้องกันพี่น้องกัน
ขอโทษเด้อลูกหลานเด้อ
มวยถ้ามันวิ่งเขามุมมันก็น็อกไปแล้ว
อ่ะจะขอโทษอะไร FC มั้ง
ก็ขอโทษไฟนี้
เรียนมากกับน้องใจน่าเสียดายนะครับผม
ไม่เป็นไรไปหน้าเอาใหม่เนาะกีฬามีแพ้มีชนะ
โอเค อย่างว่านะ
น้องชายอยากขอโทษใครบ้างครับผม
ก็ ขอโทษทุกแรงเชียร์ครับที่วันนี้ทำพลาดครับ
ว่ากันใหม่ครับมีโอกาสค่อยล้างตา